สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ครับสวนไผ่แทนคุณนะครับผม วันนี้นะครับเลิกงานช่วงเย็นก็เลยจะพามาดู ผลิตผล จากผักสวนครัวรั้วหลังบ้านกันนะครับ ก็เคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนั้นยังเล็กๆกันอยู่นะครับ ก็ผ่านมาได้เดือนกว่านะครับเกือบ2 เดือนนะครับ ก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น มะเขือยาวนะครับผมก็ จะได้กินลูกแล้วนะครับ ดูนะครับสำหรับมะเขือยาวนะครับก็ น่าใกล้ได้กินแล้วน่าจะกินได้ยินซุปหรือว่าเป็น เอาไปผัดนะครับผมน่าจะอร่อยนะครับผม ดูจากทางขวานะครับจะเป็น ราชาแห่งแกงอ่อมนะครับก็จะเป็น อีตูนะครับหรือว่าใบแมงลักนะครับผม กินไม่หมดนะครับ พริกก็เริ่มจะจับ ดอกนะครับเป็น ลูกแล้วนะครับผมแต่ว่าต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้ก็พี่สาวก็ปลูกใบกะเพราเพิ่มนะครับผม เพราะเรากินกันตลอดนะครับผม มะเขือยาวกำลังงามเลยนะครับผม โหระพานะครับผม สำหรับฝั่งนี้นะครับจะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับเริ่มมีลูกแล้วนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้กินนะครับ เริ่มติดลูกแล้วนะครับเริ่มมีดอก ปกติเขาบอกว่าถ้า คนที่ปลูกต้นไม้แล้วไม่ได้มีดอกมีผลนี่ก็คือจะไม่ให้ปลูกนะครับ แต่ตรงนี้ผมเป็นคนปลูกเองนะครับ <laughs> นะครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ ด้านในนะครับเริ่มมีแล้วนะครับ อินทรีย์นะครับผม ปลอดภัย 100% นะครับผม ปลูกเองนะครับรดน้ำประปานี่แหละนะครับผม ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะได้กิน นะครับผม นะครับ ผักสวนครัวนะครับรั้วหลังบ้านนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับผักสวนครัวที่อยากจะให้ดูนะครับเป็นไม้เลื้อยนะครับ อันนี้เป็น ฟักเขียวใหญ่นะครับผม ก็กินไป 2-3 ลูกแล้วนะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็ เริ่มมีลูกแล้วนะครับข้างล่างนะครับผม จะดูตรงนี้ครับ ว้าว นะครับ 2-3 น่าจะติดประมาณสัก 6-7 ลูกแล้วนะครับ ทีนี้ก็กินไม่หมดแล้วครับเพราะว่าครอบครัวเราไม่ใช่ครอบครัวใหญ่มากนะครับ ลูกเล็กๆก็ทยอยติดมา อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบวบก็เริ่ม บวบก็คือปลูกใกล้ๆกันนะครับ ดูฟักอีกลูกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ ก็ทำค้างรวมๆกันนะครับ ก็จะมีบวบงูมี บวบนะครับ บวบหอมก็มีนะครับ เริ่มเป็นลูกแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ อีกตัวหนึ่ง อยากให้ดูนะครับ นี่คือมะละกอเองนะครับ ผมปลูกเองกับมือเลยครับตัวเนี้ย ตอนนี้ ได้กินผลผลิตแล้วนะครับ สีด้านในของมะละกอตัวนี้ไม่ค่อยสวยนะครับอาจจะสีเหลืองจืดๆแต่ว่ารสชาติหวานมากนะครับผม นี่ก็ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งญาติๆนะครับ คนลูกนะครับ ก็ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็น ลูกเล็กนะครับ เอาไว้ตำส้มตำนะครับ อันนี้สายพันธุ์นี้ก็ดีหน่อยตรงที่ว่าดกแล้วก็ ตำส้มตำกรอบดีนะครับ อร่อยนะครับผม นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าปลูกทิ้งๆก็ได้กินนะครับ อันนี้เกินความคาดหมายจริงๆนะครับ อันนี้ผลผลิตนะครับ นี่เป็นดอกดาวเรืองนะครับ ปลูกไว้ดูสวยงาม นะครับ ดอกบานชื่นนะครับ เริ่มให้ผลผลิต นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ป่ามะเขือนะครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ กินไปหลายชุดแล้วเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ อินทรีย์นะครับ 100% เหมือนกันนะครับ รดน้ำ คุมฟางให้ปุ๋ยคอกนะครับ เราอยากให้ดูตัวนี้ อันนี้ยอดฟักนะครับ มีลูกเล็กๆด้วย เอ้า ตรงนี้ก็มีลูกซ่อนอยู่ เห็นไหมครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ช่วงหลังกักตัวมาผมก็แบบ ตระหนักถึงเรื่องของ การสร้างแหล่งอาหาร ให้กับครอบครัวนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นฝีมือของพี่สาวนะครับ ในการปลูกแล้วก็ดูแลช่วยกันรดน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สวนครัวนะครับ ตลาดสดนะครับ หลังบ้านนะครับ ก็จะมีสะระแหน่นะครับ ผมต้นหอมนะครับ แล้วก็มีผักแป้นนะครับ ผม ผักแพ้วนะครับ ผม แล้วก็มีกล้าผักมะละกออะไรต่างๆนะครับ ไว้นะครับอันนี้เราก็เด็ดกินกันเรื่อยๆนะครับ ไปทำกับข้าวทำลาบทำ แกงอะไรเงี้ยครับ ก็ ใกล้มือดีนะครับ ก็เดินมาหยิบได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้จะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับ <laughs> ก็จะให้ ดูนะครับว่าสวนครัวหลังบ้านมันทำไปเล่นๆนะครับ แต่ได้กินจริงจังจริงๆนี่จะเป็นค้างบวบงูนะครับ บวบงูนี่ยังไม่ให้ผลผลิตเลยนะครับ อันนี้ฟักทองนะฟักทองก็ขึ้นมา อันนี้ผมปลูกนะครับ ไม่ได้ขึ้นเอง โอ้ดูลูกนี้ ว้า แหล่งอาหารของเรานะครับ บวบนะครับ ติดลูกนะครับ บวบ ทำค้างรวมกันนะครับ ผมก็ต้องคอยสอดส่องดูแลเอานะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้พาดูคลิป สั้นๆนะครับ หลังบ้านไปก่อนนะครับ ผม ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันนะครับ ผมสำหรับคลิป ผลผลิตนะครับ จากผักสวนครัวรั้วหลังบ้านนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้สวนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ